ไม่มีเติม
วันนี้เริ่มดึกกว่า
2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
อร่อยมาก
พรุ่งนี้มีอะไรปะ
สดชื่น
พรุ่งนี้อะไรปะ
มี
แล้วสั่งได้ปะ จริงเหรอ
ซีรีส์ไง
ทำไมเสียตังค์ ไม่คือ
ทานข้าวยังคะ
อยากจะ
เนี่ยเกี่ยว อันนี้ ลงไปซื้อเกงมาก่อนเลยเนี่ย วิ่งไปโลตัส
ไม่ได้หรอก
อยากใส่แบบผ้าใบมากกว่า ผ้าแบบนี้มัน อ๋ออย่างนั้นได้
เยอะ
ใช่แล้วตัวหนึ่ง
เอากล้องนี้เนี่ย กล้องนี้เนี่ย
ห้องยังออก
วันศุกร์น้องยิ้มนะ
ไหนเรียนวายคะมีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เลน
ไม่มีวายสักอันเลยเหรอ
เฮ้ย
วันศุกร์พี่ใช้กล้องยากนะเพราะว่าน้องยิ้ม
พี่อาร์มยอมแพ้เหรอทำไมอ่ะ
เมื่อวานนะ เมื่อวานป่วย
เมื่อวานหนูแบบ
เมื่อวานเฉามาก
ขนาดกลับไปยังแบบโอ้ยหายดีแล้ว
กล้ามา
จะได้รู้ว่าไม่ควรกินแบบ
ความจริงไม่ได้เล่นเลยเหรอ
มันต่างกันมากเลยนะพี่อ้ำ
ไม่นะคะพี่ อะไรนะ
ได้ได้ มันต่างกันมากเลยอะกล้องพี่อะ
ลองนั่งเรือทำไมหรอ
คือยังไงก็สวยอ่ะ
ครับแต่
นี่
ไม่มาแล้ว
ตุ้ย
มาแล้ว
แนน
คือยังไงก็สวย
แนนไม่อยู่เมื่อกี้แนนบอกแล้วว่า
พี่อ้ำมันศุกร์น้องยืมนะ
พี่แนนบอกว่าถ่ายรูปไม่ได้เลย
เดี๋ยวถ่าย
ไม่โอเค เดี๋ยวนะ
ลมพัดด้วยค่ะ
เต้นเมื่อวานพี่
ถามว่าตอนน้องทำกดทันไหม
เดี๋ยวบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวไปซ้อม
เดี๋ยวเจอกันโรงหนังเลยนะครับ
ผม
โอ้ยเอารูปในกล้องนี้
แล้วต้องมาแต่งตัวบนรถ
เอาก็เปลี่ยนที่นี่ไปเลยดิ
ก็อาจจะค่ะแต่ว่าค่อย
ถ้าไปนู่นไม่น่าจะสะดวก
ต้องใส่เป็น
แขวนไหมแขวนฮะ
ใส่เป็นธีมเขาอ่ะ
ธีมเขาอะไร
พี่อ้ำใส่
อันโชว์พี่มีโชว์เต้นด้วย
หนูหยิบชุดหนึ่งมาแบบเปรี้ยวแบบไม่เป็นนางซินเลยอีกชุดหนึ่งก็
ไม่เป็นไรหรอก
เป็นเต้นเลย
ตอนเนี้ยกวาดบ้านเลย
เออใช่เป็นนางซินนางกวาดบ้าน
ไม่กวาดให้น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยลูก
ใช่ หาเพื่อนโอ้ยธีมแบบ
ไหน sample ท่าลีลาดิ sample ท่าลีลาหน่อยเร็ว
ตอนกวาดบ้านโอ้แต่หน้าได้ ซินเดอเรลล่าไง
เขาเป็นเจ้าหญิง
เขาเซียนนะเขาเซียน
นี่เป็นอลาดิน
เฮ้ยเอารูปเอารูปกล้องนี้
ใช่ มืออาชีพครับผม
เอารูปกล้องนี้ดีกว่า
โอ้ยเหงื่อมันแบบเป็นน้ำ
อ่ะ single shot ดีกว่า
ไหลแบบ
นึกว่ายิงตัวนะ
กล้องคนไทยมันดีอย่างนี้แหละนั่นไง
นั่นไงกล้องคนไทยอีกแล้ว
อะไรมีกล้องคนไทยอ่ะ
นั่นไง
โอ้โห
กล้องคนไทยไม่รู้จักน้องมุก
พี่อ้ำ
เจ๋งอ่ะกล้อง
ก็สวยเลยอ่ะ
เนี่ยเขาก็ถ่ายได้เลยเนี่ย ก็แม็กก็ยืนเฉย
โอเค โอเค
ไม่รู้จักกล้องนิกรเหรอ
นิกร
รุ่นเนี่ยรุ่น
แคนนอนด้วยนะถ้างั้นน่ะ แคนนอนด้วยนะ ต้องมีนิกรกับแคนนอนนะพี่ มา เดี๋ยวขึ้นไปซ้อมแล้วนะคะ
โอเค
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกัน
รู้แล้วรู้เลย